สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูดา ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนได้รู้จักความหมายของอินเทอร์เน็ตไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนความหมายของอินเทอร์เน็ตพร้อมกันอีกรอบค่ะ อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันครอบคลุมกันทั่วโลก ทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น รวมทั้งยังเป็นแหล่งข้อมูล ความรู้ที่ช่วยในการเรียนการสอนและการดำเนินชีวิตค่ะ โดยการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เราสามารถทำได้โดยการใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล โดยเว็บไซต์จะเป็นสื่อที่แสดงข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัล เช่น ข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอค่ะ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้โดยใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ เช่น Mozilla Firefox Google Chrome Microsoft Edge แล้วก็ Safari ค่ะ โดยจะมีช่องที่ระบุที่อยู่ของเว็บไซต์นะคะ ในเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ตัวอย่างเว็บไซต์ที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะคะ www.google.com ค่ะ www.bing.com นะคะ www.sanook.com ค่ะ ตัวอย่างเว็บไซต์ต่อไป www.yahoo.com ค่ะ แล้วก็ www.ark.com ค่ะ เมื่อเรารู้จักเว็บไซต์ที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลแล้วนะคะ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนั้น จะแบ่งเป็น 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 จะเป็นการสืบค้นข้อมูลแบบ IndexDirectory ค่ะ แบบที่ 2 คือการสืบค้นแบบ SearchEngine ค่ะ เรามาดูการสืบค้นข้อมูลแบบ IndexDirectory กันนะคะ การสืบค้นข้อมูลแบบ Index Directory เป็นการสืบค้นข้อมูลจากหัวข้อต่างๆ ที่ได้มีการจัดหมวดหมู่ไว้แล้วสำหรับวิธีการใช้งาน เราสามารถคลิกหัวข้อที่ต้องการ เมื่อได้ข้อมูลตรงกับความต้องการแล้ว สามารถคลิกลงไปที่ลิงก์เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์นั้นได้เลยค่ะ ตัวอย่างการสืบค้นข้อมูลแบบ Index Directory นะคะ นั่นก็คือ www.yahoo.com ค่ะ แล้วก็ www.sanook.com ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าหน้าเว็บไซต์ดังกล่าวได้มีการจัดข้อมูลออกมาเป็นหมวดหมู่นะคะ ตัวอย่างการสืบค้นข้อมูลแบบที่ 2 การสืบค้นแบบ Search Engine ค่ะ การสืบค้นแบบ Search Engine เป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ต โดยระบุคำค้นหรือว่าคีย์เวิร์ดเพื่อสืบค้นข้อมูลที่ต้องการค่ะ ตัวอย่างนะคะ เมื่อคุณครูเข้าสู่เว็บไซต์ในการสืบค้นข้อมูลแล้ว คุณครูจะระบุคำค้นเพื่อสืบค้นข้อมูลค่ะ แต่ที่นี้คุณครูระบุคำค้นคำว่าแตงโมค่ะ ในการสืบค้นข้อมูลแบบ Search Engine เราสามารถระบุคำค้นได้จากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ www.google.com หรือ www.bing.com เป็นต้นค่ะ นักเรียนคิดว่ายังมีเว็บไซต์ที่มีรูปแบบการสืบค้นข้อมูล ที่สามารถหาได้ทั้งแบบ Index Directory และก็ Search Engine ไหมคะ ตัวอย่างเว็บไซต์ที่สามารถค้นหาข้อมูลได้ทั้งสองรูปแบบ นั่นก็คือ www.yahoo.com ค่ะ แล้วก็ www.ask.com ค่ะ ความรู้เสริมนะคะคำค้นหาหรือว่าคีย์เวิร์ดหมายถึงคำอธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อสืบค้นรายละเอียดข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต บนเว็บ Search Engine โดยเป็นลักษณะของคำสั้นๆค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนสแกน QR Code เพื่อทำแบบฝึกหัดออนไลน์ หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ YouTube ก็ได้นะคะ วิธีการทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกคำตอบนะคะ โดยลากมาวางให้ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกรูปแบบการสืบค้นข้อมูลค่ะ ว่าเป็นรูปแบบของ IndexDirectory SearchEngine หรือว่าเป็นทั้ง IndexDirectory หรือกับ SearchEngine นะคะ เมื่อเรียนทำการเลือกเสร็จแล้ว ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่ม Finish ค่ะ หลังจากนั้นให้กรอกชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่อีกครั้งหนึ่ง แล้วกด Send ค่ะ คะแนนจะแสดงผลอยู่ข้างบนนะคะ นักเรียนสามารถดูคะแนนจากตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ